แล้วก็ไปดูบรรยากาศการค้าชายแดนกันนิดนึงนะคะ ที่จุดผ่านแดนถาวรไทยกัมพูชาช่องสงามตำบลไพรพัฒนาอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนะคะ ที่เขาบอกว่าการค้าในช่วงที่ผ่านมานั้นค่อนข้างจะซบเซาแต่วันนี้เริ่มกระเตื้องขึ้นมาบ้างแล้ว อาจจะเป็นเพราะการพบปะพูดคุยของนายกกับฮุนเซนก็เป็นได้นะคะ โดยบอกว่าตอนนี้เนี่ยนะคะมีชาวกัมพูชาแห่เข้ามายังพื้นที่ของไทยเพื่อซื้อสินค้ากันอย่างคึกคักโดยเฉพาะสินค้าอุปโภคบริโภคค่ะ แต่ว่าบรรดาพ่อค้าแม่ค้าชาวไทยก็ยอมรับนะคะว่าหลังเกิดเหตุการณ์ปะทะกันเนี่ยการค้าที่นี่ค่อนข้างจะซบเซาและชาวกัมพูชาส่วนใหญ่ก็ยังไม่มั่นใจในสถานการณ์ และไม่กล้าที่จะกลับมาค้าขายตามปกติค่ะ ส่วนที่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ มีประธานหอการค้าจังหวัดคนใหม่ ก็ออกมาบอกว่าตอนนี้สถานการณ์ชายแดนนั้นเริ่มผ่อนคลายแล้ว ซึ่งน่าจะส่งผลดีต่อการค้า เพราะว่าในส่วนของจังหวัดบุรีรัมย์เองนั้นก็เตรียมที่จะเร่งผลักดัน การเปิดจุดผ่อนปรนการค้าชายแดนไทยกัมพูชา บริเวณช่องสายตะกูตำบลจันทบเพชรอำเภอบ้านกรวด เพื่อหวังกระตุ้นเศรษฐกิจในจังหวัดบุรีรัมย์แล้วก็ทำให้ประชาชนท้องถิ่นนั้นมีรายได้เพิ่มมากขึ้นค่ะ
ค่ะส่วนบรรยากาศชายแดนด้านอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษพบว่าทหารกองกำลังสุรนารีและทหารพรานค่ายพิทักษ์อุทุมพรเขตอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษยังตรึงกำลังคุมเข้มบริเวณ ด่านห้วยด่านและด่านภูน้อยทางขึ้นอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารโดยไม่อนุญาตให้บุคคลภายนอกและชาวบ้านในพื้นที่ที่ต้องการไปทำไร่และหาของป่าเข้าไปในพื้นที่อย่างเด็ดขาดด้านนายสมศักดิ์สุวรรณสุจริตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษยอมรับว่าการเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมผาหมออีแดงบนอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารต้องชะลอการเปิดออกไปอย่างไม่มีกำหนดหรือจนกว่าสถานการณ์ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติและจะต้องประเมินสถานการณ์ร่วมกับกองทัพภาคที่ 2 เพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวด้วยสำหรับจังหวัดศรีสะเกษเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมผาหมอแดงทุกวันหยุดเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาแต่ว่าหลังเกิดเหตุปะทะกันระหว่างทหารไทยกัมพูชาทำให้ทหารต้องสั่งปิดพื้นที่ไม่อนุญาตให้นักท่องเที่ยวขึ้นชมผาหมออีแดงค่ะ
มาเรื่องของการถือสัญชาติอังกฤษของนาย